เราจะมา บอกวิธีนะคะการใช้เครื่องเมดาลีจักรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะมี เครื่องเหยียบนะคะก็จะเป็นแป้นเหยียบ นะคะเพื่อปรับความเร็วความช้าตาม แรงเท้าของเราเลยนะคะถ้าเราอยากได้ช้าเราก็ปรับเท้าให้ช้าลงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะคะไม่ใช่เป็นตัวมอเตอร์ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นล้อนะคะซึ่ง ใช้ล้อจักรยานนะคะมาทำเป็นเครื่องหมุนนะคะเพื่อให้ดึงเส้นด้ายออกไปนะคะและตัวนี้นะคะจะเปรียบเหมือนสายพานนะคะซึ่งเราจะต้องนำเชือกตัวนี้นะคะใส่ล้อนะคะ เพื่อที่จะเป็นสายพาน เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ คนเป็นแรงนะคะ ไม่ใช่เป็นมอเตอร์ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะมีตัวแกนนะคะแกนซึ่งตัวนี้นะคะที่จะมีเป็นตะขอเกี่ยวคือเป็นตัวปรับเส้นด้ายนะคะ เหมือนอย่างคล้ายๆตัวมอเตอร์นะคะแต่ตัวมอเตอร์จะเป็นการหมุนแล้วก็เลื่อนเอาแต่ตัวนี้จะเป็นการขยับเส้นด้าย นะคะเนี่ยนะคะปรับซึ่งถ้าเส้นด้ายตรงนี้เต็มเราก็เลื่อนมา ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ ใส่เส้นด้ายนะคะ เราต้องเกี่ยวลงไปก่อนนะคะ ในช่อง ฟัน แล้วก็ดึงเส้นด้ายลงรู แล้วก็ดึงเส้นด้ายออก วิธีการก็เหมือนเครื่องมอเตอร์นะคะคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากในการใส่ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการ ปั่นให้ดูนะคะ เครื่องตัวนี้จะต่างกับมอเตอร์ก็คือว่ามอเตอร์เนี่ยเราสามารถปรับระดับความเร็วความช้านะคะตามที่เราต้องการไว้เลยแล้วเราก็ใช้เหยียบ ตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะคะแต่ตอนนี้เราจะต้องปรับระดับความเร็วความช้าจาก การที่เราถีบเหมือนเราถีบจาก เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นให้ดูนะคะ ถ้าเราอยากให้เร็วเราก็เหยียบให้มันเร็วขึ้นถ้าเราอยากช้านะคะเราก็เหยียบให้ช้าลง เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราต้องการ อยากจะ หยุดแล้วพอแล้วนะคะ ถ้าเกิดเครื่อง เส้นด้ายนะคะ เต็มแล้วแต่วิธีการหยุดนะคะ เราอย่ามาจับตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจับตรงนี้นะคะ ซี่ตรงนี้อาจจะบาดมือได้ ให้เราทำการจับล้อให้หยุดนะคะ แล้วเราจะมาเอา ตัวนี้นะคะ ไปกรอนะคะ เราก็ถอดเหมือนเดิมนะคะ เราก็ทำการถอดสายพานออก ถอดสายพานออกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ยกตัวนี้นะคะ ออกไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นเชือก ข้างหน้าสายพานเหมือนคล้ายๆตัวมอเตอร์เลยค่ะ แล้วเราก็นำตัวนี้นะคะ ไปกรอเส้นด้ายออก เมื่อกรอเสร็จแล้วเราก็ใส่ที่เดิมเหมือนเดิม ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ